ข้าวของแพงยังมีสัญญาณแพงต่อครับเมื่อสักครู่เห็นหมูแพงไปแล้วทีนี้มาถึงปาล์มดิบปาล์มดิบทะลุ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมคนไม่อยู่ในวงการก็คิดว่าเอ๊ะมันก็ไม่น่าจะแพงแต่นี่คือราคาไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้ราคารับซื้อปาล์มดิบทะลุ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมครับท่านผู้ชมครับคนอยู่ในวงการบอกนี่เลยสถิติใหม่สูงสุดเป็นประวัติการณ์และยังทำท่าจะไปต่อ สิบสาม บาทเร็วๆนี้ครับเนื่องจากผลผลิตปาล์มช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นมีน้อยอีกหนึ่งเดือนทำให้ราคาน้ำมันปาล์มขวดขายปลีกพุ่งต่อครับล่าสุดห้างค้าปลีกตรวจสอบกันเลยนะฮะทะลุ หกสิบสอง บาทต่อขวดเรียบร้อยแถมยังจำกัดโควต้าการซื้อไม่เกินคนละหกขวดส่วนราคาตลาดสดร้านโชห่วยแพงต่อ หกสิบสองถึงหกสิบเจ็ด บาทต่อขวดทะลุราคาเพดานที่กรมการค้าขอความร่วมมือไม่ให้ขายเกิน ห้าสิบห้า บาทไปแล้วนะครับคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าต้องเตรียมเรียกละทั้งผู้ผลิตผู้ค้ามาคุยกันในวันสองวันนี้เพื่อหาจุดสมดุลของราคาปาล์มนะครับโดยยืนยันว่าจะไม่กระทบชาวสวนปาล์มแม้ว่าวันนี้จะขายปาล์มได้ราคาดีก็จริงแต่ว่าต้นทุนมันก็สูงด้วยส่วนราคาเนื้อหมูยังพุ่งต่อไปฮะข้อ